หน่วยที่ 2 การควบคุมและการป้องกันมลพิษ ความหมายของคำว่ามลพิษ หมายถึงของเสีย วัตถุอันตราย และมวลสารอื่น ๆ รวมทั้งกากตะกอนหรือสิ่งตกค้างจากสิ่งเหล่านั้น ที่ปล่อยทิ้งจากแหล่งกำเนิดมลพิษ หรือที่มีอยู่ในสภาพแวดล้อม ซึ่งก่อให้เกิดหรืออาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อม หรือภาวะที่เป็นพิษภัยอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนได้ ลักษณะและประเภทของปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อม ลักษณะของปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อม 1. เป็นผลจากการกระทำของมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ 2. มีสิ่งเจือปนหรือปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมทั้งในรูปของสสารและพลังงาน 3. มีปริมาณมากพอที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์และสิ่งที่มีชีวิตอื่น ๆ ในระบบนิเวศ 4. การเกิดมลพิษจะดำเนินไปตามวิถีทางของสารมลพิษจากแหล่งที่ผ่านสิ่งแวดล้อมต่าง ๆ จนกระทั่งถึงมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ 5. ขนาดหรือระดับของปัญหาจะขึ้นอยู่กับผลกระทบต่อกลุ่มเป้าหมายต่าง ๆ ประเภทของสารมลพิษ 1. พวกที่สามารถย่อยสลายได้โดยวิธีการทางชีววิทยา 2. พวกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้โดยขบวนการทางชีววิทยา 3. สารมลพิษที่เป็นก๊าซ
มลพิษต่างๆ มลพิษทางน้ำ มลพิษทางน้ำ หมายถึง สภาวะที่น้ำตามธรรมชาติถูกปนเปื้อนด้วยสิ่งแปลกปลอม และทำให้คุณภาพของน้ำเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวลง หรือคุณภาพเสื่อมลง ประเภทของสารมลพิษในน้ำ 1. จุลินทรีย์ 2. สารอินทรีย์ 3. สารอนินทรีย์ 4. สารประกอบไนโตรเจนและฟอสฟอรัส 5. ความร้อน 6. น้ำมันและสิ่งสกปรก 7. สารกัมมันตรังสี
มลพิษทางน้ำ ปัจจุบันมลพิษทางน้ำมีมากขึ้น โดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร และตามเมืองใหญ่ ๆ ในต่างจังหวัดที่มีจำนวนประชากรหนาแน่น ส่งผลให้เกิดน้ำเน่าเสีย สกปรก ไม่สามารถใช้ในการอุปโภคบริโภคได้ สาเหตุสำคัญมาจาก โรงงานอุตสาหกรรม การก่อสร้างอาคารบ้านเรือนและชุมชน การทิ้งขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลต่างๆ ลงสู่แม่น้ำลำคลอง การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ โรงงานอุตสาหกรรม มีการปล่อยของเสีย สารเคมีลงสู่แม่น้ำ โดยไม่มีการบำบัดน้ำเสียอย่างถูกวิธี อาคารบ้านเรือนและชุมชน มีการปล่อยสิ่งปฏิกูลลงสู่แม่น้ำลำคลอง ทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย ขยะบนผิวน้ำก่อให้เกิดน้ำเน่าเสีย การเพาะปลูกที่ใช้สารเคมีทำให้น้ำเน่าเสีย นอกจากนี้การเลี้ยงสัตว์บางชนิดอาจปล่อยสิ่งปฏิกูลลงสู่แม่น้ำทำให้น้ำเน่าเสียได้
ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ เริ่มจาก โรงงานอุตสาหกรรมทุกแห่งต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียที่ดี ชุมชนต้องติดระบบบำบัดน้ำและกรองเศษอาหารก่อนทิ้งลงท่อระบายน้ำเสมอ ห้ามทิ้งขยะลงแม่น้ำและช่วยกันเก็บกวาดขยะบนผิวน้ำ หยุดใช้สารเคมีและหันมาทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อให้แหล่งน้ำธรรมชาติดีขึ้น สวยงาม และสามารถอุปโภคบริโภคได้ดังเช่นเดิม
การป้องกันและควบคุมมลพิษทางน้ำ 1. การกำจัดน้ำเสียโดยวิธีธรรมชาติ 2. การทำให้เจือจาง 3. การทำให้กลับสู่สภาพดีแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ 4. ควบคุมการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ มลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศ หมายถึง ภาวะที่อากาศมีสิ่งปนเปื้อนอยู่ในปริมาณมาก ทำให้คุณภาพของอากาศตามธรรมชาติเปลี่ยนแปลงและเสื่อมโทรมลง ทำให้เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต
ยานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์ รถยนต์เป็นแหล่งก่อปัญหาอากาศเสียมากที่สุดเลยนะคะ เพราะรถยนต์จะปล่อยสารพิษออกมาจากท่อไอเสีย ซึ่งเป็นพิษต่อมนุษย์โดยตรงนั่นเองค่ะ โรงงานอุตสาหกรรม จากโรงงานที่ผลิตสารเคมีนะคะ ได้แก่ โรงกลั่นน้ำมัน โรงผลิตไฟฟ้า โรงงานน้ำตาล โรงงานถลุงแร่ โรงงานผลิตหลอดไฟ โรงงานผลิตปุ๋ย เป็นต้นค่ะ แหล่งหมักหมมของสิ่งปฏิกูล ได้แก่ เศษอาหารและขยะมูลฝอยค่ะ ควันไฟ จากการเผาไหม้ป่า เผาไร่นา และจากบุหรี่ค่ะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว ไฟป่า เป็นต้นค่ะ มลพิษทางอากาศส่งผลเสียอย่างไรกับเราบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ผลกระทบของมลพิษทางอากาศมีดังนี้ค่ะ ทำลายสุขภาพ อากาศเสียทำให้เกิดโรคต่างๆได้นะคะ เช่น แพ้อากาศ โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับการไหลเวียนโลหิต เป็นต้นค่ะ ทำลายสิ่งก่อสร้างและเครื่องใช้ โดยเฉพาะสิ่งก่อสร้างที่ทำด้วยโลหะนะคะ เพราะจะทำให้เกิดการสึกกร่อนนั่นเองค่ะ ทำให้ทัศนวิสัยลดลง ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ อุณหภูมิอากาศลดลงต่ำกว่า
การป้องกันและควบคุมมลพิษทางอากาศ 1. ออกกฎหมายควบคุม 2. การกำหนดมาตรฐาน 3. ควบคุมแหล่งกำเนิด วันนี้พวกเรามีคลิปวิดีโอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับปัญหามลพิษทางอากาศมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ
วันหนึ่ง ณ โรงเรียนวัดมโนรม สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีเรื่องมาแจ้งให้นักเรียนทราบอยู่หนึ่งเรื่องค่ะ ในวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนและมีฝุ่นจำนวนมาก ทางเทศบาลแหลมฉบังจึงได้มีการพ่นน้ำเพื่อลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 บริเวณหน้าโรงเรียนของเรา จึงขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แยกย้ายเข้าชั้นเรียนได้ค่ะ ขณะที่นักเรียนชั้นป.6 กำลังเรียนอยู่ กลิ่นอะไรอะเหม็นๆเหมือนควันไฟเลย นั่นสิ แสบจมูกมากเลย เลิกเรียนวิชานี้แล้วเราไปตามหาที่มาของกลิ่นกันดีกว่า เจอแล้วที่มาของกลิ่น
เจอแล้วที่มาของกลิ่น
น้าเผาขยะทำไมครับ ก็ขยะมันเยอะ การเผาเป็นวิธีกำจัดขยะได้เร็วที่สุดไงล่ะ มีขยะเยอะแยะปนกันไปหมด เผาแล้วควันก็เยอะแถมยังเหม็นอีกด้วยนะครับ มันน่าจะมีวิธีอื่นที่ไม่ต้องเผานะคะ ใช่แล้ว มันมีวิธีที่ดีกว่านี้ครับ สวัสดีค่ะครูตั้มตั้ม
สวัสดีครับครู
การเผาขยะไม่ใช่วิธีที่ดีทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ เกิดฝุ่น PM 2.5 และเกิดอันตรายต่อสุขภาพ ครับ แล้วผมต้องทำยังไงครับ วิธีการลดการเผาขยะนั้นมีครับ และง่ายมากเลย แค่เราแยกขยะตามนี้ 1. ขยะทั่วไป คือขยะที่ย่อยสลายตามธรรมชาติได้ยาก เช่น พลาสติกใส่อาหาร หลอดดูด ซองขนม ซองลูกอม ทิชชู่ กล่องอาหาร กล่องโฟม ให้เราทิ้งลงในถังขยะสีน้ำเงิน 2. ขยะรีไซเคิล คือขยะที่สามารถนำมาแปรรูปใช้ใหม่ได้ เช่น กระดาษ ขวดพลาสติก กระป๋องน้ำอัดลม กล่องลัง กล่องนม ให้เราทิ้งลงในถังขยะสีเหลือง นักเรียนสามารถนำขยะที่รีไซเคิลได้มาขายที่ธนาคารขยะของโรงเรียนเราได้นะครับ 3. ขยะอันตราย คือขยะที่มีองค์ประกอบของสารที่มีอันตราย เช่น ขวดยาต่างๆ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ของมีคมที่มีสนิม ควรนำไปทิ้งลงในถังขยะสีแดงครับ และ 4. ขยะเปียก คือขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหารและพืชผักที่เหลือจากการรับประทานหรือการประกอบอาหาร ให้ทิ้งลงในถังขยะสีเขียว หรือนำไปทำปุ๋ยหมักก็ยังได้ประโยชน์อีกด้วย ไหนๆก็พูดถึงปุ๋ยหมักแล้ว นักเรียนมาช่วยครูนำปุ๋ยหมักไปใส่ในแปลงผักหน่อยครับ ได้ค่ะ ได้ครับ ตั้งแต่โรงเรียนเราเข้าร่วมโครงการ Eco School ก็มีแต่ปลูกต้นไม้ต้นไม้ตลอดเลย ใช่ใช่ปลูกทุกที่ทุกวันเลย ปลูกต้นไม้ แล้วต้องมาดูแลทุกๆวัน เราจะปลูกต้นไม้ไปทำไมเยอะแยะนะ อะแฮมบ่นอะไรกันจ้าเด็กๆ ครูได้ยินนะ ครูแบม ไหนใครอยากรู้บ้างว่าทำไมเราถึงต้องปลูกต้นไม้ อยากรู้ครับ
อยากรู้ค่ะ
ประโยชน์ของการปลูกต้นไม้มีด้วยกันหลากหลายเลยแหละค่ะ ช่วยลดมลพิษทางอากาศ เพราะต้นไม้ดูด CO2 ไปใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง ต้นไม้ช่วยให้ร่มเงา และช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เพราะต้นไม้เมื่อสังเคราะห์ด้วยแสง จะปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาทำให้เราสดชื่น เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่พักผ่อนหย่อนใจของสิ่งมีชีวิต เป็นแหล่งอาหารของคนและสัตว์ และยังช่วยชะลอความรุนแรงของภัยธรรมชาติได้อีกด้วย โอ้โห มีประโยชน์เยอะมากๆเลยครับ แล้วถ้าเราปลูกเยอะขนาดนี้ เราจะดูแลให้ทั่วถึงได้ยังไงคะ ดูแลทั่วถึงแน่นอนครับ เพราะโรงเรียนของเราได้ติดตั้งระบบเครื่องพ่นหมอกในจุดที่มีต้นไม้ เพื่อจับละอองฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ช่วยรดน้ำต้นไม้ได้อีกด้วย แล้วแบบนี้ก็เปลืองน้ำเปลืองไฟแย่เลยสิคะ ไม่เปลืองหรอกครับ เพราะเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาช่วยผลิตกระแสไฟฟ้า ส่งไปยังปั๊มน้ำ ให้นำน้ำจากบ่อบำบัดน้ำเสียมาใช้ไงครับ ทำให้ช่วยลดค่าน้ำค่าไฟได้เยอะเลยครับ เป็นไงกันบ้างเด็กๆ ได้ความรู้กันเยอะเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า โรงเรียนของเรามีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อลดมลพิษทางอากาศ ครับ รู้
ประเภทของสารมลพิษในอากาศ สารมลพิษในอากาศสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ 1. อนุภาคมวลสาร 1.1 ควัน 1.2 ละออง 1.3 ฝุ่น 1.4 หมอก 1.5 ไอระเหย 2. แก๊สพิษ 2.1 คาร์บอนมอนอกไซด์ 2.2 ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ 2.3 ออกไซด์ของไนโตรเจน 2.4 ตะกั่ว มลพิษทางดิน มลพิษทางดินหมายถึง ภาวะการปนเปื้อนของดินด้วยสารมลพิษ ถ้าเกินขีดจำกัดจนมีอันตรายต่อสุขภาพอนามัย ตลอดจนการเจริญเติบโตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์
มลภาวะทางดิน Soil pollution or land pollution มลพิษทางดิน หมายถึง ดินที่เสื่อมค่าไปจากเดิม หรือมีสารมลพิษเกินขีดจำกัด จนเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และพลานามัย ตลอดจนการเจริญเติบโตของพืชและสัตว์ ทั้งโดยทางตรงและทางอ้อม ปัญหามลพิษของดินเกิดขึ้นจากการทำลาย หรือการเกิดการถดถอยของคุณภาพ หรือคุณลักษณะของสภาวะใดสภาวะหนึ่ง ที่เกิดจากมลสารที่ก่อให้เกิดมลภาวะดิน เป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็ก สามารถฟุ้งกระจายไปในอากาศ ดินจากมลสารที่ก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศ ซึ่งความรุนแรงนั้น จะขึ้นกับว่าอนุภาพดินนั้นมีองค์ประกอบอย่างไร สภาพทางอุตุนิยมวิทยา สภาพพื้นที่ เป็นต้น ในกรณีที่คล้ายคลึงกัน หากอนุภาพ
ดินนั้นถูกพัดพาไปยังแหล่งน้ำ ดินที่เป็นมลสารจะก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางน้ำโดยตรง ทั้งทางคุณภาพและปริมาณ อีกทั้งยังก่อให้เกิดปัญหาโดยอ้อม เมื่ออนุภาพดินนั้นมีธาตุอาหารที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชน้ำ ก่อให้เกิดภาวะขาดออกซิเจนในแหล่งน้ำ สัตว์น้ำในแหล่งน้ำนั้นได้รับผลกระทบ เกิดกลิ่นเหม็นของก๊าซไข่เน่า
อันตรายจากมลพิษทางดิน อันตรายจากมลพิษทางดิน 1. อันตรายต่อมนุษย์ มนุษย์จะได้รับพิษของสารประกอบไนเตรต ในยาปราบศัตรูพืช จากน้ำดื่ม น้ำใช้ในแหล่งเกษตรกรรม และจากผลผลิตทางการเกษตร เช่น ผักผลไม้ จนถึงระดับที่เป็นพิษต่อร่างกายได้ 2. อันตรายต่อสัตว์ สัตว์ที่หากินในดินจะได้รับพิษจากการสัมผัสสารพิษในดินโดยตรง และจากการบริโภคอาหารที่มีสารพิษปนเปื้อนอยู่ สารพิษที่ได้รับส่วนใหญ่จะเป็นยาฆ่าแมลงที่นอกจากจะทำลายศัตรูพืชแล้ว ยังทำลายศัตรูธรรมชาติ ซึ่งเป็นปรสิตไปด้วยทำให้เกิดการระบาดของแมลงบางชนิดที่เป็นอันตรายต่อพืชในภายหลัง หรืออาจเกิดการทำลายแมลงที่ช่วยผสมเกสร ดังนั้นผลผลิตอาจลดลงได้ 3. อันตรายต่อพืชและสิ่งมีชีวิตในดิน พืชจะดูดซึมสารพิษเข้าไป ทำให้เจริญเติบโตผิดปกติ ผลผลิตต่ำหรือเกิดอันตรายและการสูญพันธุ์ขึ้น แบคทีเรียที่สร้างไนเตรตในดิน หากได้รับยาฆ่าแมลงเช่น ดิลาดิน อันเดลิน และคอเดน ที่มีความเข้มข้น 100 ppm จะทำให้กระบวนการสร้างไนเตรตของแบคทีเรียได้รับความกระทบกระเทือน
สาเหตุการเกิดมลพิษทางดิน 1. การใช้ปุ๋ยทางวิทยาศาสตร์ เพื่อเพิ่มผลผลิตทางเกษตร แบ่งได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ คือ ปุ๋ยเคมี ที่ประกอบด้วยธาตุหลักสำคัญของพืช ได้แก่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม เมื่อใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน จะทำให้ดินเปรี้ยว มีสภาพความเป็นกรดสูง ไม่เหมาะสมแก่การปลูกพืช ทั้งนี้อาจมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง คือ การเพาะปลูกที่ไม่ถูกวิธี ทำให้ดินเกิดการเสื่อมโทรม หรืออาจเกิดจากธรรมชาติเป็นผู้ทำลายทรัพยากรดินได้ 2. การใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีฤทธิ์ทำลายสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นชนิดที่ให้ประโยชน์ หรือโทษต่อการเกษตรกรรม แม้แต่ผลกระทบต่อมนุษย์ด้วย สารเคมีที่สลายตัวได้ช้าจะตกค้างในดิน เช่น สารประเภทคลอริเนเตดไฮโดรคาร์บอน หรือออร์กาโนคลอรีน เป็นสารที่ประกอบด้วยอะตอมคลอรีน ได้แก่ DDT ที่ใช้ในการเพาะปลูก การควบคุมการแพร่ระบาดของมาลาเรีย และการควบคุมแมลงอื่นๆ ดิลดีนที่ใช้กำจัดแมลงในการเกษตร และกำจัดปลวก อัลดีนที่ใช้ในการเพาะปลูก กำจัดปลวกและแมลง การสะสมของสารเคมีที่ใช้กำจัดศัตรูพืชต่างๆ จะทำให้เกิดมลพิษทางดินต่อไป 3. การปล่อยให้น้ำเสียจากกระบวนการผลิต น้ำเสียส่วนใหญ่ที่มาจากกระบวนการเหล่านี้จะเกิดการชะล้างผ่านสารเคมีต่างๆ ในอุตสาหกรรม เช่น สาร PCB ที่ใช้ในการผลิตสีและพลาสติก สาร SCB ที่ใช้ในการผลิตยางสังเคราะห์ 4. การทิ้งขยะ มลพิษทางดินส่วนใหญ่เกิดจากการทิ้งขยะที่เกิดจากสารเคมี ซึ่งยากต่อการย่อยสลาย เช่น กระป๋อง เศษโลหะ และพลาสติก ขยะเหล่านี้จะสะสมในดินจนทำให้เกิดภาวะมลพิษทางดิน นอกจากนี้ ปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น หากไม่มีการกำจัดที่ถูกวิธีจะส่งผลกระทบให้เกิดมลพิษทางดินมากขึ้น
การป้องกันและควบคุมมลพิษทางดิน 1. การใช้ที่ดินในการเกษตรกรรมทำอย่างถูกต้อง 2. ควรตัดไม้ทำลายป่า หรือหากร่างถางป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย 3. การใช้ยากำจัดศัตรูพืชและสัตว์ ก็เพื่อลดและทำลายศัตรูของพืชและสัตว์ 4. ขยะมูลฝอยจากชุมชน เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดมลพิษทางดิน